เราจะพูดคุยกับคุณวิริยาพรทวีวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทเชียงใหม่ไบโอเวกกี้จำกัด ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับ SME สัมมาชีพทำธุรกิจอย่างไรให้เติบโตยั่งยืนนะคะ ไปสวัสดีคุณวิริยาและพูดคุยกันเลยค่ะ คุณวิริยาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Congratulations กับ
อืม
รางวัล SME ต้นแบบสัมมาชีพด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ซึ่งก็ได้รับรางวัลนี้จากมูลนิธิสัมมาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยว่าการทำธุรกิจแบบสัมมาชีพเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน จริงหรือไม่อย่างไรทำได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะเชียงใหม่ไบโอเวกกี้หลายท่านก็อาจจะเคยลิ้มรสผลิตภัณฑ์ไปบ้างแล้ว แต่วันนี้มาฉายภาพอีกสักรอบหนึ่งนะ บริษัทของคุณวิริยาทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะเราเป็นอุตสาหกรรมอาหารเป็นผู้ผลิต นะคะผู้ผลิตสินค้าที่พัฒนามาจากการใช้วัตถุดิบทางการเกษตรอย่างเช่นผักผลไม้ธัญพืชหรือข้าวอย่างเงี้ยค่ะเอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบโดยใช้เทคโนโลยีในการ
ค่ะ
ผลิตนะคะใช่
ค่ะก็มี Product หลายตัวเลยทีเดียวนะมีอะไรบ้างนะคะ Product
เริ่มต้นตอนนี้ ปีที่14แล้วนะคะก็คือเริ่มต้นสินค้าตัวแรกที่ออกตลาดก็คือผักอัดเม็ดไบโอวิกี้ซึ่งทุกท่านน่าจะรู้จักนะคะกลุ่มคนที่รักสุขภาพเป็นผักที่สามารถเรา ทานแทนผักสดได้เลย นั่นก็หมายถึงว่าเราบางทีความจำเป็นความเร่งด่วนในชีวิตประจำวันก็ไม่สามารถที่จะทานผักได้ครบได้เพราะการทานผักให้ครบเนี่ยมันเป็น ต้นทุนที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะคะโดยที่
ค่ะ
เรา สามารถหาแทนได้ง่ายด้วยการทานผักอัดเม็ด5เม็ด5สีเนี่ยค่ะ
ค่ะนำผักมาอัดเม็ดนะคะจะไม่ได้ขายผักเป็นมัดๆนะ <laughs> นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นปัญหาของบ้านเรานะว่าเรามีทรัพยากรมากมายมีวัตถุดิบที่ดีมากมายเลยแต่ว่าคือการที่ SME เนี่ยจะมาแปรรูปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันยังมีน้อยเกินไปนะก็เลยคิดว่าทางเชียงใหม่ไบโอเวกกี้เนี่ยก็เป็นเหมือนโมเดลหนึ่งเป็นเหมือนเป็นต้นแบบหนึ่งเนาะในการที่นำวัตถุดิบดีๆของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มาต่อยอดมาแปรรูปสร้างเป็นนวัตกรรมออกมาเป็น Product เป็นผักอัดเม็ดนะคะ ซึ่งก็มีขายวันก่อนไปเดินหลายๆที่ก็เห็นมีวางขายอยู่ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ
ค่ะ
หลายที่อยู่เนาะก็คงไปหาซื้อกันได้แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่คุณวิริยามาแปรรูปนะคะเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มโดยใส่ เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้าไปมานีมานาวด้วยใช่ไหมน้ำมะนาวไม่ต้องคั้นจากลูก
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นกลุ่มอีกสินค้าที่เป็นprocess ในการผลิตคือการทำให้มีความหอมความสดโดยใช้เทคโนโลยีแช่แข็ง ก็จะต่างจากเทคโนโลยีการอบแห้งก็มีสองลายผลิตค่ะใช่ ค่ะ
งั้นมณีมะนาวล่าสุดเห็นมีแตงโมด้วยทำอะไรกับแตงโมคะ
<laughs> แตงโมก็คือนำมาเข้ากระบวนการเดียวกันนะคะยืดอายุการใช้งานแล้วก็ยังคงความหอมความสด
อ่า
คือให้ผู้บริโภคในกลุ่มที่เป็น B2B กับ B2C B2B เราเน้นเรื่องของธุรกิจของทำเครื่องดื่มร้านอาหารคาเฟ่หรืออะไรก็ที่ต้องการใช้ตัวแตงโมเป็นวัตถุดิบในการทำเช่น
อ่า อ่า
จะเป็นเรื่องเครื่องดื่มเมนูแตงโมปั่นหรือสลัปปี้หรือว่าจะเป็นกรานิต้า
อืม
นะคะทำม็อกเทลค็อกเทลที่ทำให้เมนูต่างๆเรามีความโดดเด่นเพราะเราเน้นเรื่องความสดแทนที่เราจะไปใช้แตงโมสังเคราะห์ใช้กลิ่นเติมลงไปในเครื่องดื่ม
อืม อืม
แล้วก็ใส่สีหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เราก็เน้นว่าเราใช้วัตถุดิบตัวเนี้ยเป็นต้นน้ำต้นแบบ
ค่ะ อืม ไม่ถึงว่า มาจากลูกแตงโมเป็นลูกๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นผลเลยค่ะซึ่งแตงโมเนี่ยเราก็ดูแลการเพาะปลูกด้วยทีมของเรานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความ
หมายถึงว่ามี หมายถึงว่ามีไร่แตงโมด้วยเหรอคะไร่แตง
มีไร่แตงโมค่ะของเราด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
ในแต่ละ
ที่อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่
อยู่ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ตาคลีนครสวรรค์โอ้ ก็คือเริ่มตั้งแต่มีการ control ควบคุมวัตถุดิบเองด้วยตั้งแต่ต้นน้ำมันถึงจะได้แบบกลางน้ำปลายน้ำที่ดีใช่ไหมคะต้นน้ำมีผลมากใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ใช่ ที่มี ต้องใช่เพราะว่าการซื้อรับซื้อจากเกษตรกรบางครั้งเราก็อาจจะเจอแตงโมที่สีไม่สวย
ค่ะ
รสชาติไม่ได้จืดหรือว่าเออเรากังวลเรื่องสารตกค้างเหมือนกัน
อืม
อันเนี้ยเราจะควบคุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น standard ที่เวลาผู้ค้าเรานำไปใช้ต่อเนี่ย มันก็จะมีความเสถียรตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการไปทำเมนูต่างๆก็จะทำให้แม่นยำใช่ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็คือ B2B หมายความว่าคนที่ทำธุรกิจอยู่อย่างเช่นร้านคาเฟ่ ร้านน้ำปั่นอะไรทั้งหลายเนาะก็สามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ไปปรุงเป็นเมนูของตัวเองได้โดยที่สามารถพูดได้ว่ามาจากธรรมชาติไหมคะ
ใช่ค่ะธรรมชาติ100%ค่ะไม่มีวัตถุกันเสีย คือเราใช้เทคโนโลยีการแช่แข็งที่มีนวัตกรรมเป็นงานวิจัยร่วมกับศูนย์นาโนเทคโนโลยี
อืม
นะคะกระทรวงวิทย์สวทช
อืม
ก็ได้งบสนับสนุนโครงการเนี้ยจาก
ค่ะ
NIA ด้วยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องหมายเครื่องมือที่ยืนยันให้
อืม
เห็นถึงคุณภาพที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะถ้าซื้อสินค้าภายใต้แบรนด์ มณีมะนาวมณีแตงโมหรือไบโอเวกกี้ก็ตาม อันนี้เรามีงานวิจัยรองรับ แล้วก็ เรื่องของมาตรฐานเนี่ยเราทำเพื่อการส่งออกด้วย เช่นผักอัดเม็ดก็
อืม
ไปทางตะวันออกกลางบ้างแล้ว แล้วก็ตัวมะนาวก็มีส่งไปที่ญี่ปุ่น นะคะ แล้วก็เริ่มขยายตลาดออกไปเรื่อยๆ ว่าเรื่องของมะนาวก็จะมีติดปัญหาเรื่องของวัตถุดิบไม่พอเพราะฉะนั้นการจำหน่ายในประเทศเราก็
ต้องไปปลูกเองไหมเนี่ยต้องไปปลูกสวนมะนาวเองด้วยอีกไหมคะ
ใช่ค่ะปลูกมีแผนปลูกแล้วนะคะคิดว่าปลายปีนี้จะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เข้า โรงงานได้มากขึ้นก็จะขยายกำลังการผลิต ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ
โอ้ส่งออกไปต่างประเทศแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่คือที่ ชวนทางคุณวิริยาคุยให้เห็นภาพว่าเป็นการนำ วัตถุดิบทางการเกษตรของบ้านเราเนี่ยมาใช้ ใส่นวัตกรรมเข้าไปนะ แล้วก็
ค่ะ
NIA เนี่ยเขาก็เป็นสำนักงานนวัตกรรมอยู่แล้วนะที่เป็นของรัฐที่เขาก็มีตั้งไว้ก็เพื่อที่จะให้เอกชนเนี่ยไปใช้บริการและคุณวิริยาก็ไปใช้บริการมาแล้วก็ได้เป็น product ออกมาแบบนี้ก็ กลายเป็นเครื่องหมายการันตีเนาะว่าไม่ได้อยู่ๆอุปโลกขึ้นมาว่าของฉันมาจากธรรมชาติมีนวัตกรรมอะไรนี้ก็คือผ่าน NIA นี่ก็คือ มีเครื่องหมายรับรองอยู่ที่แพคเกจจิ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ลองต้องดู NIA เนาะ NIA นะคะ
คือจะส่งเสริมในเรื่องของงบสนับสนุนทุนวิจัย ที่แต่ละโปรเจกต์นี่ ก็หลักล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยบางที SME เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าบอกว่ามีภาครัฐมา support ในส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่แบบต่อยอดและทำให้โปรเจกต์สมบูรณ์แบบได้นะคะใช่
ก็ให้ SME ทั้งหลายลองไปปรึกษาดูนะ เห็นโมเดลของทางมณีมะนาวเอ่ยผักอัดเม็ดแล้วนะ NIA เขาก็ช่วยได้ในส่วนนี้นี่ก็ถือว่าช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เป็นการชักชวนให้ SME ได้ไปใช้ประโยชน์ ทีนี้มาที่สัมมาชีพที่เมื่อสักครู่บอกว่าได้รางวัลไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คือธุรกิจสัมมาชีพ SME ต้นแบบสัมมาชีพต้องเป็นยังไงอะคะ
จริงๆแล้วธุรกิจSME ก็คือกลุ่มของผู้ประกอบการที่มีการขึ้นทะเบียนกับทางสสวนะคะแล้วก็มีสเกลที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมเราเองเป็นขนาด อยู่ในระดับกลางที่ได้ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่องของการทำงานเสริมเติมเต็มในเรื่องของคุณภาพของการบริหารธุรกิจ จนรู้สึกว่าเราเนี่ยครบถ้วนในเรื่องของ ความที่เราเอาใจใส่ในดูแลลูกค้าและสังคมและสิ่งแวดล้อมมาก็เลยคิดว่าส่วนเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะแบบนำเสนอผลงานให้กับทางมูลนิธิสัมมาชีพได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นแต่เราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รางวัลเนื่องจากว่าในปีนี้ในปีที่ผ่านมาปี 60
อ้าว ไม่
มี
ได้คิดว่าจะได้เหรอคะ
คือจริงแล้วเราก็เหมือนน้องใหม่ที่เดินเข้าไปแบบไม่มีที่ปรึกษาเราลองสมัครเข้าไปโดยโปรไฟล์ของเราเองที่มีอยู่อะค่ะพี่แอด จาก
เออค่ะ
120บริษัททั่วประเทศอะค่ะเราก็
ค่ะ
step แรกเราได้รับคัดเลือกเป็น1ใน10ก่อน1ใน10ธุรกิจที่ได้รับคัดเลือกแล้วค่ะ ทีนี้ทางมูลนิธิเองก็ส่งเจ้าหน้าที่มา
ค่ะ
ติดต่อว่าเราอะได้1ใน10 ลำดับต่อไปอ่ะเขาจะต้องมา visit ที่โรงงานเพื่อดูว่า เราคือตัวจริงนะมีการ reference ในเรื่องของเอกสารอะไรถูกต้องอะค่ะก็ได้รับการต้อนเราก็ไปต้อนรับคณะกรรมการมาเยี่ยมโรงงานที่เชียงใหม่ พอหลังจากนั้นประมาณก็เดือนหนึ่งอะค่ะก็มีการตอบรับมาว่าเราติด1 ใน 5ก็คือ1 ใน
อืม
5บริษัททั่วประเทศ
ขยับขึ้นมาแล้วนะจาก10มาเป็น1 ใน 5ละ
ใช่ค่ะก็รู้สึกยินดีมากทางเจ้าหน้าที่เอง
อ่า ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจไปกับเรามากมากยิ่งกว่าเราอีกอะไรอย่างนี้ก็บอกว่า ก็เห็นว่าเราเองดำเนินธุรกิจ
ว้าวกันมากเลยเออ
มาด้วยความแบบราบรื่น ในเรื่องของจรรยาบรรณที่มีต่อ การทำงานกับผู้คู่ค้าต่อลูกค้าต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมที่เรายึดมาตลอดนะคะ
อืม
ใช่
อืมอืมค่ะก็คือมันต้องเป็นเรื่องของความสมดุล ระหว่างเรื่องของผลประกอบการกำไรธุรกิจกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม ค่ะอันนี้ก็
ตรงนี้ก็คือ
อืม
ก็ พูดถึงแล้วเปอร์เซ็นต์กำไร ธุรกิจเนี่ยแน่นอนต้องมีกำไรแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมองว่าส่วนที่เรามีกำไรนั้นน่ะเราจะแบ่งปันให้สังคมให้สิ่ง ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างอย่างเช่นเราดูเรื่องของ การที่จะใช้งบประมาณส่วนหนึ่งตลอดทั้งปีเนี่ยให้กับสังคมก็คือเช่นการนำส่วนหนึ่งไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆเช่นมูลนิธิยุวพัฒน์เราก็มีร่วมโครงการ Food for Good ที่
อืม
อิ่มท้อง น้องก็อิ่มด้วยนั่นหมายถึงว่า เราบริจาคเงิน10บาทกับการขายผักอัดเม็ดไบโอวิกี้ทุกกล่องจากช่องทางออนไลน์ของบริษัทนะคะมอบให้ทางมูลนิธิเนี่ยนำในส่วนนี้ทุกเดือนไปเพื่อการจัดสรร นะคะดูแลน้องๆที่ ด้อยโอกาสทางภาคเหนือภาคอีสานหรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่ทางแผนของ
ที่ทาง
โครงการ
ที่เขาได้ไปดูแลนะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกว่าเป็นการแบ่งปันด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอ่าฮะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องของการมอบให้สภากาชาดไทยทุกๆปีร่วมกับทางโครงการ
อืม
กรมสมเด็จพระเทพที่เรานำสินค้ามอบให้เพื่อจำหน่ายในร้านอุปนายิกาทุกปีนะคะอันนี้ที่เราทำเป็นประจำสม่ำเสมอ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของมูลนิธิเด็กอะไรพวกนี้แหละค่ะที่เราพยายามที่จะ
อืม
ให้การสนับสนุนด้านใดได้เราก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมก็อันนี้เป็นภาคส่วนของสังคมทีนี้มาภาคส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยการทำการผลิตอะไรแบบนี้เนี่ยกระบวนการในการผลิตเนี่ยค่ะก็สำคัญนะว่าจะทำยังไงที่ว่าไม่ไปมีส่วน ทำลายสิ่งแวดล้อมทำยังไงที่จะนำไปสู่เรื่องของความยั่งยืนอะไรแบบนี้คือ process ตรงนี้มีการบริหารจัดการยังไงคะ
ใน process เนี่ยจริงๆแล้วพลังงานนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
พลังงานเราก็ พยายามปรับ เป็นระบบ solar roof แบบให้เป็น100%อย่างให้เร็วที่สุดนะคะทุกวันนี้เราทำระบบโซลาร์เซลล์ที่ทำให้เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แทนการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่
อืม
ทำให้เรามีเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลดลงแล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมช่วยโลกด้วยนะคะก็คือทำลดพลังงานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
และส่วนที่สองก็เรื่องของการผลิตพืชผลทางการเกษตรอะมันจะมี สิ่งที่เขาเรียกว่าตัว เขาเรียกว่า อะไรล่ะ by product ค่ะที่เหลืออย่างเช่นเปลือกมะนาวนะคะปริมาณเยอะเหลือเกินเราจะทำยังไงที่เราไม่ไปทำแค่เป็นขยะ
อืม
นะคะบางทีเราก็เอาไปให้เป็น ทำเป็นปุ๋ยอันเนี้ยก็จริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วก็นำส่วนนี้ค่ะมาร่วมกับทาง ศูนย์นาโนเทคโนโลยีเหมือนกันที่จะพัฒนา ว่าเปลือกเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีก
ก็คือเหมือนเป็นการบริการของที่คุณเป็นของเสียเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะอย่างเช่นเปลือกมะนาวอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปทำอะไรที่อันนี้เอาไปทิ้งไปขยะมันก็นะเป็นภาระกับโลกนะก็จัดการมันไปอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเหมือนต้องคิดละเอียดเหมือนกันนะคะในการที่การที่จะได้มา
ใช่
ซึ่งความชื่นชมของสังคมอะไรต่างๆหรือว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วเรื่องการปล่อยมลภาวะอะไรต่างๆนะคะมีอะไรอีกไหมคะที่ว่าได้ทำไปแล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คิดว่าโอเคนี่แหละคือธุรกิจสัมมาชีพค่ะที่ได้มีการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะตั้งแต่เริ่มธุรกิจมาเราไม่เคยปล่อยน้ำเสียออกจากโรงงานเลยนะคะ
อ่ะเราเอาไปไหน
เพราะว่าแวดล้อมเอาไปไหนก็หมุนเวียนทำระบบประปาใช้ในโรงงาน
<laughs> เอาไปทิ้งไหน
ไม่มีน้ำออกไปจากโรงงานน้ำเสียเนี่ยไม่มีเลยนะคะเรามีระบบบำบัดน้ำเสียแล้วจากนั้นก็มีกระบวนการที่ทำเอาน้ำเสียนั่นนะมาทำเป็นน้ำประปาที่สามารถใช้ในการล้างในการรดน้ำต้นไม้ได้ภายในโรงงานนะคะ
อ๋อ อ่า อื
ใช่
มค่ะตรงนี้ก็คือไม่ปล่อยน้ำเสียละอ่า
ได้ ก็จะ
เพราะหลายคนปล่อยลงคลองเลย
ส่วนเรื่องมลพิษอย่างอื่นไม่มีเลยนะคะมลพิษอย่างอื่นทางด้านของควันอะไรเราก็ไม่ได้มีส่วนนี้ในเรื่องของไม่มีเชื้อเพลิงที่
อืม อืมเชียงใหม่เนี่ยหมอกควันเยอะเนี่ยนะหมอกควันเยอะเชียงใหม่เนี่ยนะถ้าเกิด
เป็น ควันรบกวน ใช่ใช่ค่ะช่วงนี้มาอีกแล้วก็พยายามมีมาตรการห้ามเผาในบริเวณ <laughs> ต่างๆค่ะใช่ค่ะ
อืมใช่ก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่าทำธุรกิจที่ดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าในตัว business เองเนี่ยก็พยายามที่จะ ที่ว่าสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบที่เป็นการเกษตรเนี่ยให้สามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้นเนาะมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีโดยใช้หน่วยงานของรัฐเนี่ย support งั้นสุดท้ายค่ะ SME สัมมาชีพทำธุรกิจยังไงให้ยั่งยืนและสรุปสุดท้ายค่ะ
จริงๆแล้วมันสัมมาชีพเนี่ยมันมีข้อคำจำกัดความอยู่แล้วนะคะว่าเราทำงานด้วยการที่ไม่เบียดเบียนตนเองก็คือทำแล้วต้องมีความสุขนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานคู่ค้าลูกค้าอันเนี้ยเราให้ความเป็นธรรมไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมอย่างที่เราทำอยู่ก็คือการพยายามลดเรื่องของมลพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นขยะหรือพลังงานต่างๆเนี่ยช่วยให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย ไม่ได้รับผลกระทบ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของการที่เรามีรายจ่าย ควบคุมให้ มีน้อยกว่ารายได้ ใช่ไหมคะอันนั้นก็คือทำให้มีผลกำไรแล้วผลกำไรอันเนี้ยเราก็คือเราจะไม่นึกถึงว่าเราจะเอากำไรเป็นที่ตั้ง หมายถึงว่าฉันจะต้องกำไรสูงสุดแล้วฉันจะแบบมองไปถึงแบบ
อืม
เป็นธุรกิจที่รวยด้วยเพื่อความอยู่รอดด้วยความแบบนำเอากำไรมาบริหารจัดการแต่จริงๆแล้วเราต้องการให้ทุกภาคส่วนได้ความเป็นธรรมกำไรแล้วก็ทำอย่างพอเพียง พนักงานได้แรงงานอย่างคุ้มค่าลูกค้าได้ประโยชน์จากสินค้าอย่างเต็มที่ อย่างเงี้ยค่ะก็คือการทำให้เกิดความสมดุลในการบริหารจัดการธุรกิจทุกวงจร ใช่ค่ะ
เออ ค่ะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะหลายท่านฟังอยู่เนี่ยก็คือสามารถที่จะทำให้มีกำไรได้นะไม่ใช่ว่าโอ้พอ
ใช่
เริ่มธุรกิจแล้วจะกอบโกยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปกอบโกยอะไรมากมายมันก็อยู่ได้มีกำไรทุกวันนี้ก็คือธุรกิจมีกำไรโอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเคค่ะสามารถที่จะแบบเราผ่านจุด ที่เราสาหัสกันมาแล้วเนาะที่เราต้องใช้แหล่งทุนเยอะมากแต่ตอนนี้ค่อยๆผ่อนคลายทำให้เราทำงานได้อย่างแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะรับรื่น
ค่ะแน่นอนต้องเหนื่อยมาก่อนนะเออบางทีการที่จะเป็นคนดีมันก็ต้องเหนื่อยนิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> มันก็เป็นสิ่งท้าทาย
จริงค่ะ ต้องอดทน
อ่านะ
ต้องอดทนต้องอดทนแล้วก็มีความตั้งใจนั้นคือไม่ลดละความพยายามเนาะ
อันนี้สำคัญเลย
เรื่องสำคัญ ใช่
ก็คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆหวังว่าคงจะเป็นไอเดียและก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ฟังอยู่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณวิริยาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอ๊ดขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ